การฉีดพ่นปุ๋ยทางใบสำหรับนาข้าว พร้อมป้องกันโรคและแมลง สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการให้ปุ๋ยข้าวอีกวิธีหนึ่ง ที่ได้ผลดีและประหยัด นั่นก็คือการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบครับ การฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ ก็คือการให้ธาตุอาหารแก่ข้าวโดยตรงผ่านทางใบนั่นเองครับ ซึ่งจะช่วยให้ข้าวได้รับสารอาหารอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการฉีดพ่นคือช่วงเช้าตรู่หรือช่วงเย็นที่แดดไม่จัด เพราะเป็นช่วงที่ปากใบของข้าวเปิดกว้างทำให้ดูดซึมปุ๋ยและสารต่างๆ ได้ดีที่สุดครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีถังฉีดพ่น ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำ น้ำสะอาด และที่สำคัญคือสารป้องกันกำจัดโรค และแมลงที่เราสามารถผสมไปพร้อมกันได้เลยครับ อัตราส่วนการผสมก็สำคัญนะครับ ทั้งปุ๋ยและสารอื่นๆ ควรผสมตามคำแนะนำบนฉลากอย่างเคร่งครัด และต้องตรวจสอบด้วยว่าสารที่เราจะผสมเข้ากันได้หรือไม่ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อข้าวครับ การฉีดพ่นปุ๋ยทางใบสำหรับนาข้าว ป้องกันกำจัดโรค และแมลงไปพร้อมกัน อย่างแรกเลย ต้องบำรุงต้น ต้นข้าวอายุ 20-40 วัน ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเลี้ยงต้น พร้อมป้องกันโรคและแมลงต่อพื้นที่นา 5 ไร่ คือช่วงเวลาสำคัญ เรามาดูสูตรบำรุงต้นกันนะครับ ต่อพื้นที่นา 5 ไร่ โดยใช้น้ำ 200 ลิตร ไร้กรีนพลัส 500 กรัม ปุ๋ยยูเรีย 4600 350 กรัม ปุ๋ย 0 52 34 150 กรัม ปุ๋ย 13 0 46 500 กรัม ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลย คือฮอร์โมนไข่ซูเปอร์ 200 ซีซี แคลเซียมโบรอน ทำเอง 5 ลิตร น้ำตาลทราย 500 กรัม และ 3 เกลอช่วยป้องกันโรคและแมลงของเราก็คือ เชื้อ BS ขยาย 200 ซีซี เชื้อ BT ขยาย 200 ซีซี เชื้อราบิเวอเรียขยาย 200 ซีซี อาจารย์สุวัฒน์ชี้ไปที่รวงข้าวที่เริ่มก่อตัว พอถึงช่วงที่ 2 คือบำรุงรวงอ่อน หลังใส่ ปุ๋ยยูเรีย 4600 และลายช้า 5-7 วัน หรือต้นข้าวอายุ 55-60 วันต่อพื้นที่นา 5 ไร่ สูตรบำรุงรวงอ่อนจะคล้ายกันแต่ปรับปริมาณ ปุ๋ยเล็กน้อย ใช้น้ำ 200 ลิตร ไร้กรีนพลัส 500 กรัม ปุ๋ยยูเรีย 4600 500 กรัม ปุ๋ย 052 34 150 กรัม และตามมาด้วยปุ๋ย 13 046 350 กรัม ฮอร์โมนไข่ซูเปอร์ 200 ซีซี ฮอร์โมนไส้กล้วย 200 ซีซี ส่วนผสมสุดท้ายที่ช่วยให้รวงข้าวสมบูรณ์ก็คือ แคลเซียมโบรอน ทำเอง 5 ลิตรน้ำตาลทราย 500 กรัม และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เชื้อชีวภาพเพื่อป้องกันโรคและแมลงอีกครั้ง เชื้อ BS ขยาย 200 ซีซี เชื้อ BT ขยาย 200 ซีซี เชื้อราบิเวเรีย ขยาย 200 ซีซี เมื่อผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็ถึงเวลาฉีดพ่นกันเลยครับ ควรฉีดพ่นให้ทั่วทั้งแปลงนา โดยเน้นที่บริเวณใบข้าวให้เปียกชุ่ม ข้อดีของการทำแบบนี้คือ เป็นการทำงานครั้งเดียว แต่ได้ประโยชน์ถึง 2 ต่อเลยครับ ข้าวจะได้รับธาตุอาหารเสริมอย่างรวดเร็ว และยังได้รับการปกป้องจากโรคและแมลงไปพร้อมกันทำให้ต้นข้าวแข็งแรงสมบูรณ์ วิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ข้าวแข็งแรง แต่ยังช่วยประหยัดทั้งเวลาแรงงาน และค่าใช้จ่ายได้อีกด้วย เพราะลดรอบการฉีดพ่นลงได้ครับ การฉีดพ่นทางใบเป็นเพียงการเสริมเท่านั้นนะครับ ยังคงต้องให้ปุ๋ยทางดินเป็นหลักเพื่อให้ข้าวเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ และได้ผลผลิตที่ดี หวังว่าความรู้เล็กๆ น้อยๆ นี้ จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ